ายความสุขของผู้หญิงคนหนึ่ง
นางคือพี่สะใภ้เจ้า ป๋อกัง วันข้างหน้าแม่จะชดใช้นางเองแต่เจ้าเป็นน้องสามีนาง นางเป็นพี่สะใภ้เจ้าข้าหวังว่าเจ้าจะยังจำสิ่งนี้
ว่าไงนะ ขโมยกุญแจไม่สำเร็จเหรอ แล้วเกือบโดนพี่สะใภ้จับได้อีก ข้าคิดไม่ถึงเลยว่าทำไมจะถึงทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ได้อาถูไปกันเถอะ
เท่าแก่ซู เท่าแก่ซูได้โปรดช่วยข้าด้วยข้าเสียแม่นางหลิวไม่ได้แต่ข้าคิดไม่ออกจริงๆถึงได้ทำโง่ๆแบบนั้นไป
ทำไมถึงขโมยกุญแจ ถึงแม้ว่าจะได้กุญแจแต่ถ้าพ่อเจ้าไม่อนุญาต เจ้าว่าพ่อเจ้าจะยกว่านเป่าใจให้เจ้าเหรอ เจ้าทำการบุ่มบามเช่นนี้ซีเอ๋ออยู่กับเจ้าจะมีอนาคตอะไร
เท่าแก่ซูข้ารู้ว่าข้าผิด ท่านโปรดชี้แนะข้าข้าจะทำตามท่านขอเพียงท่านไม่ยกแม่นางหลิวให้ซุนหยวนไหว้ เท่าแก่ซูข้าขอร้องละ
ลุกขึ้น
ไม่หากท่านไม่รับปากข้าจะไม่ลุกขึ้น
ข้าเห็นว่าเจ้ามีความจริงใจต่อซี่เอ๋อ ข้าจะช่วยเจ้าเอง
ขอบคุณมาก ขอบคุณเท่าแก่ซู
คุณชายรอง จะว่าไปข้าคือคนนอกไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องตระกูลเซิน แต่ว่าข้ามาคิดดูแล้ว ถึงแม้ซี่เอ๋อตกลงแต่งงานกับซุนหยวนว่าย แต่นางคงจะไม่มีความสุข ข้ารู้ว่านางคิดถึงเจ้า แต่ก็ไม่ได้แสดงออกมา ข้าเจ็บปวดใจเมื่อเห็นนางเศร้าเสียน้ำตาเพราะเรื่องแบบนี้
เท่าแก่ซู ขอเพียงข้าได้อยู่กับแม่นางหลิวซี่บุญคุณนี้ของเท่าแก่ซูข้าจะไม่ลืมเลย
เอ๊ะ เรื่องอนาคตไว้ค่อยว่ากัน คุณชายรอง หากเจ้าอยากอยู่เหนือคนอื่นต้องวางแผนให้รัดกุมแล้วค่อยเคลื่อนไหว ข้าจะลองคิดแผนการให้เจ้ากันแล้วกันอันดับแรก เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของซุนจือชื่อว่าปิดฟ้าฆ่าทะเล
ปิดฟ้าข้ามทะเล
ใช่ จุดประสงค์ของแผนการคือทำลายหลักฐานให้ถังโตโตกล่าวหาเจ้าไม่ได้ไง
เฮ้ยฮะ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  ฮะ
ปอหนาน
ท่านแม่
ตาต้า
<laughs> นายหญิง
เขียนอะไรกันอยู่
ท่านแม่ ปอหนานจะส่งจดหมายดูสิ สวยมากเลยข้ากำลังเขียนจดหมายให้พี่นางฟ้าอยู่
ท่านดูของข้าด้วยสิข้ากำลังเขียนถึงคุณชายล่ะ
<laughs> ไม่เกินความจำเป็นไปหรอกเหรอเจอกันอยู่ทุกวันมีเรื่องอะไรก็พูดกันได้ทำไมต้องเขียนจดหมายด้วย
ท่านแม่
ท่านไม่เข้าใจ
ท่านไม่เข้าใจอ่ะ
ได้ข้าไม่เข้าใจเขียนอะไรก็เขียนเถอะ
โอ้
ปอหนาน มากินยานี้ก่อน
เฮ้ยแย่
เด็กดี
เฮ้ย เออ
คุณชาย
ไอ้ขมอ่ะ
อ่ะ กินผลไม้แห้งนะ มา
โอ้
อืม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 อันนี้อร่อยจังท่านแม่อันนี้อร่อยดีนะให้ตาต้าลองด้วยสิ
อืม อื ม
อ๋อ ตาต้าบอกว่าอยากลดน้ำหนักนี่
อ๋อใช่ อะคุณชายข้ากำลังลดความอ้วนอยู่น่ะข้าไม่กินหรอก
ลดความอ้วนเหรอได้ ท่านแม่ท่านมาก็ดีแล้วสอนข้าเขียนหน่อยสิขอโทษนะเขียนยังไงอะ
ได้สิ
ฮะ
ดูแม่เขียนนะ
ดูพวกกันสิ
อ๋อ อ๋อเออ งี้เหรอ
ท่านพ่อมีอะไรขอรับ
นี่เกิดอะไรขึ้น2 เดือนมาเนี่ยว่านเป่าใจทำไมถึงมีของหายไปกว่า30 ชิ้นไหนจะภาพวาดอีก
อ๋อคืองี้ขอรับ อากุ้ย นำของขึ้นมาให้ที
มาแล้วขอรับ นายท่าน
นี่มันอะไร
อ๋อท่านพ่อคือว่าอย่างนี้เมื่อหลายวันก่อนมีข้าบดีเข้ามาซื้อของ เขาให้ข้านำอัญมณีเครื่องประดับในร้านไปที่โรงเตี๊ยมฉางเซิงให้เขาเลือกเขาก็เลยส่งของพวกนี้ไปให้เขาเลือกนะท่านพ่อ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
แต่ดูแปลกๆนะ ยังมีชิ้นเล็กๆอีก3 ชิ้น แถมคราวที่แล้วข้าเห็นว่าเจ้าเอากำไลหยกชิ้นหนึ่งใส่ในแขนเสื้อตัวเอง
เนี่ยซอจะกล่าวหาข้านะข้าน่ะเป็นผู้ชายจะเอาไปทำไม
นั่นก็ต้องถามตัวเจ้าเอง สาบานได้ว่าข้าเห็นแบบนั้นจริงๆ
ข้าเปล่า
เอาละหยุดเถียงกันได้แล้ว
ท่านพ่อข้าเห็นเขาเอาสร้อยข้อมือไปจริงๆนะ
โตโตข้าเชื่อว่าเจ้าเห็นป๋อฉีเอากำไลไป
แต่
ท่านพ่อข้าเปล่านะ
แล้วทำไมจะถึงได้ร้อนตัว ของที่วางอยู่ในร้านพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ในร้านนำไปให้ลูกค้าเลือกบางทีเราอาจลืมเอากลับมาหลังจากที่เสนอขายให้กับลูกค้า โตโตป๋อฉีผู้เจ้าหยุดเถียงกันไม่รู้จบในเรื่องเล็กน้อยแบบนี้เถอะฮะ ต่อไปต้องระวังให้มากกลับไปทำงานได้แล้วโตโต ตามข้าลงมาด้านล่าง